สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะนี่ค่ะ หลังจากพ่อผู้ใหญ่ง่วงนอนก็ได้นี่นะคะน่ารักมากเลยนะคะ ตุ๊กตาหญิงชายนะคะนี่ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะเอาน้ำล้างก่อนนะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะเนาะ ไปเดินทางไกลก็อยากจะหลับจะนอนเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ขอล้างก่อนนะคะนี่ ให้สวยงาม ฝุ่นก็เยอะนะคะเพราะว่า นานแล้วเพื่อนบอกว่า จะจะจะย้ายร้านเนาะ ก็เลยลดให้ค่ะ ปกติคู่ละพันห้าแต่แม่ผู้ใหญ่ก็ ขอต่อได้หนึ่งพันนะคะก็เอา เอามาค่ะมาไว้ที่ร้านนะคะ อันนี้ยินดีต้อนรับนะคะอันนี้ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ใหม่นะคะถ้าเราล้างฝุ่นออกแล้ว นี่ค่ะเรียบร้อยอันนี้เป็นกระบุงนะคะเป็นกระถางดอกไม้ เดี๋ยวจะหาต้นไม้มาปลูก จริงๆแล้วผู้ใหญ่ชอบนะคะ อืม สวยงามเหมือนเดิมนะคะล้างเสร็จแล้วก็สวยแล้วค่ะ <laughs>
โอ้มาในรูปใหม่แล้วเนาะบัด
อืม สวยงามนะคะ น่ารักมากค่ะอันนี้อะไรนะคะ อันนี้จะอ่านว่าร้านนี้สะอาดรสชาติอร่อยนะคะ จะรดต้นไม้นะคะเหี่ยวมากแล้ว ไม่ได้รดหลายวันแล้วค่ะ
โหดจะตัด
ใช่ค่ะหลายวันแล้ว
อย่ามาหดพ่อแม่เท่าท้าย
รดไม่ได้หรอกค่ะ ต้องให้น้องอ่านถ่าย ไม่รู้เห็นแม่หรือเปล่า
เยื่องอยู่
อันนี้ก็เหี่ยวแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวจะได้เอาออกจากอันนี้อยู่ แต่ยังไม่มีดิน อันนี้ถูกแดดแรง ต้นชวนชมนะคะ อันนี้ก็ จ้ากลับแล้ว ต้องรดให้เปียกๆหน่อย เพราะว่ามันนั่นค่ะไม่มีใครรดมันก็เหี่ยวเนี่ย
ซื้อขนมแล้วไม่กินแล้วหวาน
อืม อันนี้สวยค่ะอันนี้ทนทน ชวนชมก็ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นดอกแก้ว
นี่มันจะแห้งแดด
เนาะยิ่งแดดยิ่งออกดอกนะคะอันนี้
มันแห้งงาม
สวย ได้กี่นาทีแล้วครับ
สาม
โอ้ตั้งนานได้ตั้งสามนาทีเอง
สี่เหรอ
นี่ค่ะสวยงาม อันนี้เขาเรียกตัวการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอฟ ซี แต่แม่ผู้ใหญ่เห็นน่ารักดีก็เลยเอา
เออ
ปกติก็ชอบสีขาวอยู่แล้ว
เป็นตะแป้งเผย
ค่ะน่ารัก อันนี้บอกว่าร้านนี้ สะอาดรสชาติอร่อยนะคะ อันนี้บอกว่ายินดีต้อนรับนะคะ welcome นะคะ welcome นะคะ อันนี้กระบุงนะคะเนี่ย กระบุงเรานี่จะปลูกเอ่อ นั่นค่ะเดี๋ยวจะเอาปลูก ต้นไม้แบบต้นเล็กๆค่ะน่ารักมาก จริงๆแล้วหนูชอบเอ่อประดับตกแต่งนะคะ หามาทีละเล็กละน้อยค่ะ ค่อยๆหามาเนาะ ถ้ามันเหนือบากกว่าแรงแล้วก็ไม่ไม่เอานะคะ มันหนักเกินไปก็ไม่เอา ต้องเอาอันเล็กๆนี่แหละค่ะ อันนี้สวยค่ะไม่ถึง แต่อันอันนั้นไม่ถึงก็เลยเหี่ยว นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ก็ ขออนุญาตไปปิดน้ำก่อนนะคะแป๊บเอาไว้ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ รดน้ำเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าตัวการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอฟ ซี แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่รู้หรอกค่ะ น่าจะเป็นเชฟเด้อันนี้ เชฟนะคะ เชฟผู้ชายนะคะ อันนี้ มีหมวกด้วยนะคะ แล้วก็มี น่าจะเป็นผ้ากันเปื้อนหรือเปล่านะคะ อันนั้น น่ารักมากค่ะ <laughs> ยิ้มแบบน่ารักมากเลยค่ะ ชอบเลยนะคะ หรือว่าเราจะเอาชวนชมไปอยู่ใกล้ๆเขาหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ จะบังไปไหมเนาะ เอฟ ซี ว่าสวยหรือยังเนาะ นี่นะคะจัดจัดไป อันนี้เชฟนะคะเชฟ ผู้ชายนะคะ ส่วนทางนี้เป็นเชฟผู้หญิงนะคะน่ารักผมเปียนะคะ น่ารักมากเลยนะคะเขียนไว้ว่าร้านนี้สะอาดรสชาติอร่อยนะคะ นี่ค่ะยิ่งเปียกน้ำยิ่งน่ารักเลย <laughs> งุงงิงงุงงิงค่ะน่ารักมากเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูของหวานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูของหวาน นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะรอรอให้ เขาให้ยกออกไปก็ยกออกไปเลยค่ะอันนี้จะเป็น นี่นะคะ รวมมิตรนะคะรวมมิตร นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะรวมมิตรจะมีลูกจากมี หลายอย่างค่ะลอดช่องนะคะแล้วก็ นี่ค่ะทับทิม แล้วก็จะมีเฉาก๊วยนะคะ เอฟ ซี นี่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 ค่ะ นี่นะคะช่องแม่ออฟกกอกนะคะต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ